สวัสดีค่ะ ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อมีใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะ มีค่ะ มีแน่นอน <laughs> เราไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยอ่ะ มีคนกำลังแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณอ่ะ ในช่วงเนี้ยเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณเนื้อหอมเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่เหมือนดวงขึ้นในด้านนี้โดยเฉพาะเลย เสน่ห์แรงนะคะ มีแรงดึงดูด มีคนรู้สึก สนอกสนใจ อยากเข้าหา อยากเข้ามาพูดคุย อยากทำความรู้จัก มากกว่าหนึ่งคนนะ เท่าที่เห็น คือ คุณเองก็น่าจะพอเห็นพอรู้มาบ้างแล้วอ่ะ ก็คือบางคนก็คือเข้ามาคุยกับคุณแล้วด้วยนะคะ บางคนอาจจะทำได้แค่แอบมอง แอบชอบอะไรอย่างเงี้ย หรือมองอยู่ห่างๆ ยังไม่กล้าเข้ามาคุย หรือบางคนก็อาจตอนแรกอาจจะสนใจ รู้สึกสนใจเข้ามาคุย แต่คุยไปคุยมา เอ๊ะ เหมือนกับกลายเป็นคุยถูกคอแล้วแบบมันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกัน แต่มีแน่นอนนะคะ คนที่รู้สึกสนใจ คนที่ชอบพอ คนที่อยากจะแบบเข้าหาเข้าใกล้ มีแน่ๆ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ในเมื่อมันมีหลายคน ขอดูคนที่ชอบคุณแบบจริงๆจังๆอะ เพราะมันมีอยู่คนหนึ่งนะ ในเนี้ย ในบรรดาหลายๆคนนะคะ มีอยู่คนหนึ่งอะที่ดูจะคลั่งไคล้คุณมากเป็นพิเศษ ดูมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ และแบบชอบมาก ชอบมาก อยากเข้าหา อยากเข้าไปคุยมากๆเลย ขอดูหน่อย ว่าคนคนนี้เป็นใคร ลัคนาหรือราศีคนคนนี้นะคะ มีธาตุดินกันมังกรพฤษภ มี ถ้าธาตุไฟจะเป็นธนู แล้วก็ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะเมษสิงห์ธนู แล้วก็มี กุม มีราศีกุมนะคะ ประมาณนี้ มีกันมังกรพฤษภเมษสิงห์ธนูเน้นไปที่ธนู แล้วก็มี ราศีกุม คนคนนี้ เป็นคนที่ เขาเป็นคนทำอะไรช้า เป็น ลักษณะแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เราจะคิดช้าทำช้า โลเลลังเล ด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยแหละก็เลยทำให้เขาแบบ เวลาจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยจะแบบคิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำนะคะแล้วก็ไม่กล้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยกล้ากลัวๆอยู่ตลอด แต่ว่า ข้อดีของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างสม่ำเสมอคือเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าแบบมีช่วงโปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นจะดีมากพอหมดช่วงโปรก็จะกลายเป็นอีกคนนึงเลยหน้ามือหลังมืออะไรเงี้ยคือเขาจะไม่เป็นแบบนั้นคนนี้คือถ้าเขาดีก็จะดีเสมอต้นเสมอปลาย คือคุณจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่า วันแรกเขาเป็นยังไง เขาก็จะเป็นอย่างนั้น เขาก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไป แล้วเป็นคนดีคนหนึ่งนะถึงแม้เขาจะแบบว่า ดูขาดความมั่นใจไปหน่อยหรือว่าโลเลลังเลคิดช้าไปหน่อยแต่ว่า ถ้าลองได้คิดหรือตัดสินใจทำอะไรก็คือเขาก็ค่อนข้างจะจริงจังนะคะแล้วก็ เต็มที่ก็สู้เต็มที่เหมือนกัน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยแอคทีฟ มากสักเท่าไหร่ ในสิ่งที่เขาจะทำอ่ะคือเขาจะเป็นแบบเรื่อยๆชิลๆอะไรของเขาไปอะค่ะ แต่มีความ สม่ำเสมอแล้วก็ความจริงจังเป็นคนใจดีคนหนึ่ง เป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่ มีความอบอ้อมอารีอยู่ในใจอะมีความเป็นคนดี <laughs> เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะไม่ได้แบบ แย่อะไร แล้ว คนเนี้ยรักใครรักจริงด้วยนะ รักแบบ ให้ความสนใจไปเป็นคนๆนะคะคือจะไม่วอกแวกไม่สนใจทีละหลายๆคน คือถ้าเขาจีบใครเขาก็จะจีบคนนั้นจนกว่าจะ จีบไม่ติดหรือว่าจีบติดแล้วคบกันแล้วเลิกลาถึงจะแบบมีไปสนใจคนอื่นหรือไปมองคนอื่น ถ้ามีแฟนก็คือจะ รักเดียวใจเดียวสนใจแค่แฟนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนๆไปจะไม่ใช่คนที่แบบคุยเยอะ เราว่าคุณรู้จักคนคนนี้อยู่แล้วนะคะ เหมือนกับ รู้จักกันแล้วก็ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นคนที่ คุณรู้จักดีอยู่แล้วอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็คือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลย แต่ไม่ใช่คนที่คุณไม่รู้จักค่ะ ไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่เคยเห็นหน้า หรือไม่เคยรู้จักมาก่อน บางคนเขาจะแฝงกาย <laughs> ใช้คำว่าแฝงกายได้ไหมคือเหมือนแบบอยู่ในชีวิตของคุณแต่ในสถานะอื่นน่ะที่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่คนรักไม่ใช่แฟนไม่ใช่คนที่เข้ามาจีบคุณ อย่างที่บอกอ่ะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนธรรมดาทั่วไปแต่แอบห่วงใยแอบรู้สึกดีกับคุณคอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่ข้างๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว ก็มี ทำตัวเป็นแบบมดแดงแฝงพวงมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นเพื่อนในที่ทำงานเจอหน้ากันทุกวันแต่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแอบมองคุณคุณถูกหัวหน้าดุคุณถูกหัวหน้าตำหนิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีอาการแบบเป็นห่วงคอยชะเง้อดูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีคุยกันบ้างแต่เป็นเรื่องทั่วไปไม่ได้มีอาการที่ว่าเข้ามาจีบหรือแบบ แสดงอาการอะไรที่มัน มากไปกว่าคนอื่นๆนะคะก็เลยอาจจะทำให้คุณ มองข้ามไปหรือว่าคุณอาจจะ รู้สึกแหละรู้สึกบ้างว่าเหมือนเขาสนใจแต่ก็ไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่ามันจะมีอาการที่แบบก้ำกึ่งกันบางคนก็ คุณอาจจะคิดว่าเขาก็คงจะห่วงคุณเหมือนเพื่อนคนอื่นๆเหมือนเพื่อนธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนคุณก็อาจจะรู้สึกว่าที่เขาคุยกับคุณก็เขาก็คุยกับคนอื่นแบบนี้เหมือนกันคุยกับคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยมั่นใจว่าคนคนนี้ชอบคุณจริงหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็ดูดีนะเขาก็ดูแบบ หน้าตาดีรูปลักษณ์อะไรของเขาก็ดูดี เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะสนใจคนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาสนใจคุณอะไรแบบเนี้ย แต่แน่นอนว่าคนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว ลองดูดีๆแล้วกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าแล้วเร็วๆเนี้ยเขาจะ take action อะไรไหม จะเข้ามาจีบ จะเข้ามาบอกรัก สารภาพรักอะไรหรือเปล่า ยัง นะคะ ทำได้แค่รักอยู่ในใจไม่กล้า หรือบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว หรือคุณมีจริงๆก็ได้ เขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคุณไปชอบคนอื่น หรือคุณกำลังสนใจคนอื่น เขาก็จะทำได้แค่เก็บความรู้สึกอยู่ในใจ แล้วก็ได้แต่แอบมองแล้วแค่เป็นห่วง ห่วงใย รู้สึกดีอยู่ในใจเงียบๆคนเดียวยังไม่บอกนะคะ โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ